สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2025 นะครับขณะนี้เวลา 7:48 น.นะครับ EP นี้ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดนี้นัดที่ 2 นะครับ ยังเหลืออีก 1 คู่นะครับคืนนี้ตี 2นะครับขึ้นต่อวันพรุ่งนี้นะครับ นิวคาสเซิลนะครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่านะครับลิเวอร์พูลนะครับแหมก็อาจจะดึกนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ติดตามรับชมนะครับ พร้อมๆกับ รายงานตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับแหม ไม่รู้ว่าเขมรมันคิดอะไรอยู่นะครับใส่หน้ากากอะไรกันนิวเคลียร์กันสารกัมมันตรังสีนิวเคลียร์นะครับแหม ถ้าเป็นจริงนะโอ้เขมรไม่เป็นอย่างเงี้ยหรอกครับเขมรเนี่ยเดทกันหมดเลยอะฮะ ก็ยังงงๆอยู่ไปเก็บน้ำเก็บท่าตอนฝนตกนะฮะตรงที่ F16 ลงนะฮะเอาไปตรวจสารกัมมันตรังสีแหมก็ไม่แน่ใจว่ามันคิดอะไรอยู่นะแต่เท่าที่เดานะครับมันคิดไม่ดีต่อประเทศไทยเราแน่นอนนะครับอ้าวไปอยู่ที่ เกาะอังกฤษกันแล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนนี้ มีอยู่3คู่นะครับแหมมีคู่ไฮไลท์อยู่คู่ดึกๆนิดนึงนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ฟูลแลมนะครับเปิดคาเวนคอตเทจสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของโอลด์แทฟฟอร์ด นัดนี้แอดมินก็นั่งดูอยู่ครับ เอาตรงๆก็คือไม่มีทรงเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทรงเลยครับในเกมเยือนนัดนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับถ้าอยู่โอลด์แทฟฟอร์ดจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็เก็บได้1แต้มนะครับเสมอกันไป1-1นะครับแหมก็ ผิดหวังนะครับ แฟนๆผีแดงจะผิดหวังมากเลยในนัดนี้ เสมอฟูลแลมเป็น1-1เก็บได้แค่1แต้มนะครับไม่มีทรงนะครับแอดมินดูนะไม่มีทรงที่ว่าจะไปกดดัน ฟูลแลมได้ เท่าที่ควรจะเป็นนะครับคู่แรกของเมื่อคืนเนี่ยครับปราสาทเรือนแก้วนะครับที่เปิดเซลเฮิร์บพาร์คนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับบอลใกล้เคียงนะครับส่วนมากคู่นี้เนี่ย ถ้าเจอกันมันก็ออกเสมออยู่ร่ำไปนะครับแหมเสมอเป็นนิจจะสินเลยนะครับเสมอกันไปนะครับ1-1แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนะครับในแมตช์เมื่อคืนนี้ไปที่ฮิลดิกกินสันสเตเดียม เปิดศักราชใหม่เปิดสนามใหม่อย่างเป็นทางการนะครับเอเวอร์ตันนะครับ เก็บ3แต้มฉลองสนามใหม่ไปได้นะครับพบกับเจ้านกนางนวลนะครับ เฉือนเจ้านกนางนวลไปนิ่มๆนะครับ2-0แบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับโอ้ดีใจด้วยนะครับของแฟนๆ เอเวอร์ตันนะครับก็ห่างจากกูดิสันพาร์คไปประมาณ30กิโลนะครับห่างจากแอนฟิลด์ไปประมาณ30กิโล ก็จะเป็นรังเหย้าแห่งใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อคืนเปิดไปยาวๆเลยนะครับ เอเวอร์ตันนะครับคว้า3แต้มไม่ได้นะครับคืนนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงนะครับตี 2นะครับลิเวอร์พูลนี่ไม่มีฟิมปงนะครับเจ็บนะครับ ก็ดูว่าจะ ตื่นเต้นเร้าใจหรือเปล่านะครับบอล2คู่นี้บอล2ทีมนี้ถูกคู่ถูกเวลาเลยครับถูกคู่เลยครับว่า คือสูสีนะครับตามสถิติและลิเวอร์พูลจะคมๆอยู่นะครับมาเยือนที่เซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีแต้มออกไปแน่นอนนะครับแน่นอนเลยครับ ก็อย่างน้อย1แต้มนะครับออกไปนะตามสถิติดูนิวคาสเซิลเนี่ยไม่เบานะครับเวลาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยโหสุดๆเลยครับแต่ว่าช่วงเจเกนคล็อปอยู่นะครับช่วงท้ายๆเจเกนคล็อปเขาจะ มาในช่วงนั้นยิงประตูได้1ประตู2ประตูนะครับล่าสุดดาร์วินนูนเยสกดไป2ประตู2ประตูต่อ1เมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็มาเสมอ 3-3 อะไรประมาณนี้ครับในนัดที่2ช่วงเดือนมกราคมก่อนปีใหม่นะครับ ที่คาริเออร์ปล่อยบอลนะครับแล้วก็เป็นลูกตีเสมอไป 3-3 แมตช์น่าเสียดายในแมตช์นั้นแต่สุดท้ายก็คือลิเวอร์พูลกลับมาได้ในการเป็นแชมป์นะครับ เรามาดูตารางคะแนนนะครับในล่าสุดของล่าสุดเลยครับอาร์เซนอลนะครับ มี6แต้มเต็มนะครับหลังจาก ชนะในนัดที่2ถล่ม ทีมวูฟ แฮมตัน ถล่มทีมเดี๋ยวแอดมินขอดูหน่อยนะเพื่อความแม่นยำนะครับ เชลซีอาร์เซนอลถล่มลีดยูไนเต็ดไป5-0นะครับขออภัยนะครับ5-0ก็ทำให้ ยังไม่เสียประตูเลยครับแข่ง2ชนะ2ได้6เสีย0เท่า6แต้มเต็ม 100% เลยครับนี่คืออาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลเนี่ยว่ากันว่าเต็งแชมป์นะครับ ทางเว็บ พนันอย่างถูกกฎหมายของเกาะอังกฤษเนี่ยให้เป็นเต็งแชมป์เลยนะครับรองลงมาก็คือลิเวอร์พูลนะครับ ที่2นะครับโทมัสแฟรงค์นะไม่ได้ทำให้แฟนๆไก่เดือยทองผิดหวังนะครับมี6แต้มเช่นกันนะครับ แข่ง2ชนะทั้ง2นัดเลยครับแหมสุดยอดนะครับ โดยในนัดล่าสุดเนี่ยสเปอร์เนี่ยโอ้โชว์ฟอร์มสวยงามครับ ออกไปเยือนแมนซิ เชือดแมนซิคาถิ่นอีทิฮัดสเตเดียมไปได้2-0นะครับก็ทำให้ แมนซิหล่นลงมาเป็นที่6เลยครับจากอยู่ที่2ที่3อยู่ดีๆนะครับอันดับ3ก็คือเชลซีนะครับแข่ง2ชนะ1เสมอ1มีอยู่4แต้มนะเท่ากับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในเมื่อคืนนี้เสมอกับคริสตัลพาเลสมานะครับมี4แต้มเท่ากันนะครับ ลิเวอร์พูลครับ ยังไม่แข่งแมตช์ที่2นะครับยังไม่แข่งแมตช์ที่2นะเก็บได้3แต้มนะครับหลังจากเอาชนะบอร์นมัธในนัด เปิดสนามของฤดูกาลนะครับ4-2มี3แต้มเต็มอยู่คืนนี้นะครับไปเยือนที่เซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลจะเป็นผู้ให้คำตอบอาจจะ 100% เหมือนอาร์เซนอลหรือไม่นะครับโปรดติดตามนะครับ แมนซีครับหลังจากแพ้แมตช์แรกมาก็มีอยู่3แต้มนะครับหล่นลงมาอยู่ที่6ละ ซันเดอร์แลนด์ก็แพ้นะครับมีอยู่3แต้มเอเวอร์ตันเก็บชัยชนะที่ สนามเหย้าใหม่นะครับดิกินสันมา 2-0ที่เอาชนะไบรตันมาเจ้านกนางนวลมาก็มี3แต้มนะครับบอร์นมัธมีอยู่3แต้มนะครับหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลก็ชนะนะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดมีอยู่3แต้มนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอ้โหปัญหารบเร้านะครับว่าตัว key man ต่างๆเนี่ยหายไปเยอะนะแต่สุดท้ายก็กลับมาได้ครับเก็บ3แต้มมาได้นะครับเบิร์นลี่มี3แต้มลีดมี3แต้มนะครับหลังจากที่แพ้ในนัดล่าสุดแต่ว่าก่อนหน้าชนะมา 1-0 นะครับก็ทำให้อยู่ในกลางตารางอยู่อันดับที่12ฟูลแลมนะครับมี2แต้มนะครับเสมอรวดเลยเท่ากับคริสตัลพาเลสนะแหม ก็เริ่มสู่มาตรฐานทั้ง2ทีมเลย อยู่ในทรงนี้แหละในทรงนี้เต็มที่ก็อันดับที่9 10 11 12นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้ นิวคาสเซิลนะครับคืนนี้มีนัด เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่านั้นณขณะนี้มีอยู่1แต้มนะครับหากชนะได้ก็จะเป็น4แต้มนะครับ คู่เด็ดจะดึกๆนิดนึงนะครับ Monday Night นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากเก็บ1แต้มได้ก็ยังอยู่ที่16นะครับจากอันดับที่10 17หรือเปล่านะครับขึ้นมาอยู่1ตารางนะครับก็อยู่อันดับที่16นะมีอยู่1แต้มนะครับนะเมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มไม่เข้าตาเลยครับไม่เข้าตาเลยครับ ในหลายๆจังหวะเนี่ย ฟูลแลมเนี่ยขยโยกมาเป็นดาหน้ากันมาเป็นขบวนนะครับแต่ว่าแมนยูดีไม่เสียประตูที่2เมื่อคืนได้จุดโทษนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสยิงเหินข้ามคานไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ เดินหน้าต่อนะครับสำหรับ ปีศาจแดงแอสตันวิลล่านะครับยังไม่กระเตื้องครับมีอยู่1แต้มในล่าสุดก็แพ้นะครับส่วนไบรตันมี1แต้มนะครับหลังจากไปแพ้ในนัดล่าสุดที่ เอเวอร์ตันมาที่ฮิลดิกินสันมานะครับก็ ถือว่าไปเปิดศักราชให้เขาไปมีอยู่1แต้มนะครับจากการเสมอนัดแรกแล้วก็แพ้ในนัดที่2วูฟและเวสต์แฮมนะครับแหมก็ ยังไม่มีแต้มนะครับยังไม่มีส่งเลยครับทั้ง2ทีมเลยครับ ก่อนนี้คือล่าสุดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็คืนนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ตี 2นะครับขอย้ำว่าตี 2นะครับ ไปทำงานมาเสร็จแล้วก็นอนสักหน่อยหนึ่งนะครับตื่นขึ้นมาดูบอลอย่างแอดมินนี่แหละฮะ ก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสำหรับคืนนี้ติดตามชมดูบอลกันไปด้วยกันนะครับและติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างใกล้ชิดไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับมีพิเศษนิดนึงนะครับ กองทัพไทยนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยบินไปลงนาม สัญญาซื้อขายกิฟเพนแจ๊ส39รุ่น EF นะครับจำนวน4ลำเป็นเงินร่วม 60,000 กว่าล้านบาทแต่ว่าเราได้ Offset Policy มา ไม่เช่นอาวุธผลิตอะไรต่างๆนานามีหลายข้อนะครับมีหลายข้อมาก Offset Policy แสนกว่าล้านบาทดังนั้นไทยจะเป็นหับของสวีเดนว่างั้นเถอะจะเป็นหับในการผลิตในการขาย ของสวีเดนในรุ่น กิฟเพนซาบ แจ๊ส39นะครับยังไงก็โปรดติดตามนะครับข่าวสารบ้านเมืองเราสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางไปทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็ รับชมฟุตบอลไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ